ลองนึกภาพดูสิ ถ้าคุณเป็นเทรนเนอร์ Pokemon ที่สามารถฝึกฝน Pokemon รักๆของตัวเองให้ทะลุขีดจำกัดระดับ ร้อย ได้อย่างเต็มที่ นี่คือข่าวระเบิดที่กำลังจะพลิกโฉมโลกของซีรีส์เกม Pokemon อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย DLC แรกของ Pokemon Legends Z-A ชื่อ Mega กำลังจะนำเสนอฟีเจอร์ที่แฟนๆ รอคอยมานาน แต่คุณคิดว่านี่จะเป็นการปรับปรุงที่ยอดเยี่ยม หรืออาจจะสร้างความไม่สมดุลให้กับเกม มาฟังรายละเอียดกันเลย ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการอัปเลเวล Pokemon เกินระดับ ร้อย ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของซีรีส์ Pokemon เลยครับ ซึ่งปกติแล้ว Pokemon ทุกตัวจะมีขีดจำกัดสูงสุดที่ระดับ ร้อย เท่านั้น แต่กับ DLC นี้ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่า Hyperspace Level ซึ่งช่วยให้ Pokemon ของคุณพัฒนาได้ไกลกว่าที่เคย เพื่อทำให้พวกมันแข็งแกร่งและพร้อมรับมือ กับความท้าทายใหม่ๆ มากขึ้น แต่ส่วนที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น คือไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อสมดุลของเกมเพลย์โดยรวมอย่างไรบ้าง มันอาจจะทำให้การต่อสู้แอร์และการผจญภัยในเกมง่ายขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะยากขึ้นสำหรับผู้เล่นที่ไม่ใช้ฟีเจอร์นี้ นี่คือจุดที่หลายคนอาจจะเห็นต่างกัน และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปครับสำหรับ DLC Mega Dimension นี้มันไม่ได้มีแค่การอัปเลเวลเท่านั้นนะครับ มันเต็มไปด้วยเนื้อหาใหม่ๆ เช่น Mega Evolution Nijuro ซึ่งเป็นการวิวัฒนาการพิเศษที่ช่วยให้ Pokemon ของคุณเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์และเพิ่มพลังอย่างมหาศาล เหมือนกับการอัปเกรดซูเปอร์ฮีโร่ของตัวเอง และยังมีมิชชั่นใหม่ๆ ให้ทำอีกด้วย เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเล่น Pokemon ซีรีส์ Mega Evolution คือกระบวนการที่ Pokemon บางตัวเช่นชอไรเซอร์หรือแบลสทอยสามารถใช้เมกาสโตนเพื่อเปลี่ยนแปลงชั่วคราวในระหว่างการต่อ นาอาสู้ทำให้พวกมันมีสถิติที่สูงขึ้นและทักษะใหม่ๆ เช่นการเพิ่มความแข็งแกร่งหรือความเร็วใน DLC นี้จะมีการเพิ่ม Mega Evolution สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งเป็นโอกาสดีสำหรับผู้เล่นที่อยากลองอะไรใหม่ๆ ส่วนเรื่องราวของ DLC จะพาผู้เล่นกลับไปเยือนเมือง Lumiose อีกครั้งหลังจากเกิดเหตุการณ์บิดเบี้ยวในมิติ ซึ่งนำมาสู่การก่อตัวของ Hyperspace Lumiose มิติลี้ลับที่ซ่อนตัวรอบเมืองนี้ คุณจะได้ร่วมมือกับแอนเชเจ้าแม่โดนัทผู้มีพรสวรรค์และฮูเพอร์ Pokemon ของเธอที่สามารถควบคุมมิติได้เพื่อสำรวจโลกแห่งนี้ในที่แห่งนั้น คุณจะพบกับ Pokemon Mega Evolution ใหม่ๆ และ Pokemon อื่นๆ ที่ปกติแล้วไม่ค่อยเห็นในเมือง Lumiose เลย ลองนึกถึง Pokemon หายากที่อาจจะกลายเป็นพันธมิตรใหม่ของคุณได้ และอย่างที่กล่าวมาบางตัวในกลพุ่มนี้สามารถใช้ Hyperspace Level เพื่อทะลุระดับ ร้อย ได้ด้วยเช่น Pokemon ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วอาจจะพัฒนาไปอีกขั้นเพื่อรับมือกับบอสหรือดันเจียนที่หนักหน่วงขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่อาจจะเกิดความขัดแย้งครับ การอนุญาตให้ Pokemon ทะลุระดับ ร้อย จะเป็นการทำลายความสมดุลเดิมของเกมหรือเปล่า แฟนพันธุ์แท้บางคนอาจจะคิดว่านี่ทำให้เกมง่ายเกินไปและลดความท้าทายในการฝึก Pokemon แบบเดิมๆ แต่ผู้เล่นสายผจญภัยใหม่อาจจะเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการสำรวจเนื้อหาใหม่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องขีดจำกัดนี่คือมุมมองที่แตกต่างกัน และเราก็อยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ มันจะช่วยให้ Pokemon Legends Z-A น่าสนุกยิ่งขึ้น หรืออาจจะทำให้ซีรีส์สูญเสียเสน่ห์ได้เงอเดิมไป แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเพื่อให้เราได้สนทนาและแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องนี้ แปลและเรียบเรียงจาก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช press pokemon com slash n slash release slash disco ขีด hyperspace ขีด lumiose ขีด and ขีด new ขีด media ขีด evolutions ขีด in ขีด pokemon ขีด legends เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช insider ขีด gaming com slash pokemon ขีด legend ขีด z ขีด a ขีด dlc ขีด view ขีด break ขีด level ขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์ขีด cp ขีดขีด first ขีด time ขีด ever slash ติดตามข่าวเกม พี ซี Console เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ออนไลน์ขีด station ดอท เน็ต สแลช พี ซี ขีด console ขีดเกม อื่น ๆ ได้ที่ Online Station